อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดอะไรใหม่ๆ ไทยช่วยไทยไทยเจริญ ไทยไม่ช่วยไทยหมาแมวที่ไหนจะช่วยไทย อยากเป็นติ๊กต็อกเกอร์ แต่ไม่มีนมไม่มีจิมี่ให้โชว์ จะหาคนติดตามให้ถึงพัน ยากเหลือเกิน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดอะไรใหม่ๆ ไทยช่วยไทยไทยเจริญ ไทยไม่ช่วยไทยหมาแมวที่ไหนจะช่วยไทย อยากเป็นติ๊กต็อกเกอร์ แต่ไม่มีนมไม่มีจิมี่ให้โชว์ จะหาคนติดตาม